มาค่ะ ทานตำขนมจีนแซ่บๆกันค่ะ ทานขนมจีนกินไล่ไข้นะคะ เจ็บคอมากตอนนี้นะคะอร่อย อันนี้ไก่นะจ๊ะไก่ไก่กุ๊ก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 อันนี้ผักนะคะผัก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  <laughs> นะ ผักปลอดสารนะ แต่เราอะไม่ค่อยปลอดภัย <laughs> อ่ะนี่เส้นขนมจีน มันรสมาก ทานด้วยกันค่ะ ไก่ทอดหาดใหญ่ กรอบ อร่อยมาก ทานด้วยกันค่ะ มีอะไรกินไหมเนี่ยฟังเสียงนะ โอ้โห มีคนแอบถ่ายอีกแล้วค่ะ มันรสมาก
กดไม่ทันมาก่อน
รสมาก
พอดูที่มาของ
<laughs>
มันหมด อร่อยอันนี้ ก่อนอร่อย อันนี้ก็อร่อย แล้วร้านที่เราก่อน10 บาทไม่ใช่15บาทเราไป
แซ่บมาก ชอบกินภาพยนตร์มัน หนัง <laughs> ถึงได้อ้วนไง อิ่มแล้ว ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ บ๊ายบาย